สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับคุณครูนาลีนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีขนมมาฝากเด็กๆหลายอย่างเลยค่ะ ขนมที่คุณครูนำมานะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ มีขนมอะไรนักเรียนมาดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สิ่งที่คุณครูนำมาด้วยในวันนี้นะคะ ก็จะมีขนมเค้กรสช็อกโกแลตนะคะ ที่นักเรียนชอบทานนมจืดนะคะ ขนมเวเฟอร์ และก็นมปรุงแต่งชนิดเม็ด และสิ่งสุดท้ายที่คุณครูนำมาด้วยวันนี้ก็คือ ยาค่ะ เอ๊ะ เวลาที่นักเรียนจะทานผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เข้าสู่ร่างกายนักเรียนจะต้องดูอะไรเป็นอันดับแรกคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตและก็วันเดือนปีที่หมดอายุด้วยนะคะนักเรียน เวลาเรารับประทานเข้าสู่ร่างกาย เราจะได้ปลอดภัยนะคะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ บนผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตและก็วันเดือนปีที่หมดอายุติดกำกับไว้ตามกล่องผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนาลีก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องการเขียนแสดงวันเดือนปีค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านวันเดือนและก็ปีได้ค่ะ ว่าแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณครูเตรียมมาในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องยังไงกับบทเรียนในวันนี้ นักเรียนไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราจะพบเห็นการเขียนแสดงวัน เดือน ปี ได้หลายรูปแบบนะคะนักเรียนอาจจะเขียนชื่อเดือนโดยใช้คำย่อ หรืออาจจะใช้ลำดับที่ของเดือน ในการเขียนวันผลิตหรือวันหมดอายุนะคะนักเรียน และเขียนแสดงวันที่เดือน และปีเป็นตัวเลขสองหลักได้ค่ะ เอ๊ะจะเป็นแบบไหนนะคะนักเรียนมาดูกันค่ะ วันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถเขียนเป็นตัวย่อได้แบบนี้ค่ะ หนึ่ง ทจุดคจุดหกสิบสี่ นะคะ หนึ่ง ตัวแรกก็คือวันที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ทจุดคจุดก็คืออักษรย่อนะคะของเดือนธันวาคม โดยอักษรย่อนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนมาแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้านะคะ และ หกสิบสี่ นะคะ ก็แทนด้วย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราสามารถเขียนแบบย่อๆได้แบบนี้ค่ะนักเรียน แบบที่สองนะคะ เราสามารถเขียนแสดงวันที่เดือนและปีเป็นตัวเลขสองหลักได้แบบนี้ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ทับ สิบสอง ทับ หกสิบสี่ นะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สองหลักแรกก็คือวันที่หนึ่งนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ วันที่หนึ่งจะเป็นตัวเลขหลักเดียวนะคะ แต่เพื่อให้เป็นสองหลักคุณครูจึงเขียนศูนย์กำกับไว้ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ดังนั้นวันที่หนึ่งเขียนแทนด้วย ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมาก็คือลำดับที่ของเดือน เดือนที่สิบสองนะคะ เดือนที่สิบสองก็คือเดือนสุดท้ายของปีเลยค่ะนักเรียน ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ สองลำดับสุดท้ายก็คือ หกสิบสี่ ก็แทนด้วยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะนักเรียน ก็เป็นการเขียนโดยแสดงตัวเลขสองหลักเหมือนกันค่ะ แต่นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวอย่างที่สามจะไม่มีเครื่องหมายขีดทับนะคะ แต่จะเป็นการเว้นวรรคตัวเลขทีละสองหลักค่ะ ศูนย์หนึ่ง ก็คือวันที่หนึ่งนะคะ ตัวเลขสองหลักตรงกลางนะคะ ก็คือลำดับที่ของเดือน นั่นก็คือเดือนที่สิบสอง ก็เดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ และสองลำดับสุดท้ายนะคะ ข้างหลังเลย หกสิบสี่ นะคะ ก็แทนด้วยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แบบที่สี่นะคะนักเรียนจะเป็นการเขียนโดยใช้ตัวเลขหกหลักติดกันเลยแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันกับตัวอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะ แต่ข้อสุดท้ายนี้นะคะ จะไม่มีเครื่องหมายขีดทับหรือไม่มีการเว้นวรรคใดๆนะคะ เขียนแบบตัวเลขติดกันนะคะ โดยตัวเลขสองหลักแรกนะคะ ก็แทนด้วยวันที่นะคะ ก็คือวันที่หนึ่งนะคะ สองหลักตรงกลางนะคะ สิบสอง ก็คือลำดับที่ของเดือน เดือนที่สิบสอง ก็คือเดือนธันวาคมค่ะ และสองลำดับสุดท้ายนะคะ หกสิบสี่ นะคะ ก็คือพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนักเรียน นักเรียนสามารถนะคะ เขียนแบบย่อได้ทั้งสี่แบบนะคะ ทั้งสี่แบบนี้นะคะ แทนด้วยวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ ไปดูตัวอย่างบนผลิตภัณฑ์ที่คุณครูได้เตรียมมาวันนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือขนมเค้กค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน อ่า ขนมเค้กก้อนนี้นะคะ เขียนวันที่ผลิตและก็วันหมดอายุมาให้เรานะคะ วันผลิตนะคะ จะเขียนเป็นตัวเลขหกหลักติดกันนะคะ โดยนะคะ สองหลักแรกนะคะ สองหลักแรกนะคะ ก็คือวันที่นั่นเองค่ะ สองหลักแรกก็คือวันที่สิบเอ็ดนะคะ สองหลักต่อมานะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือลำดับที่ของเดือนนะคะ เดือนที่สิบเอ็ดคือเดือนอะไรคะนักเรียน นักเรียนยังนับเดือนได้ไหมคะนักเรียน อ่ะ นักเรียนลองนับเดือนนะคะ เดือนที่หนึ่ง เดือนมกราคม เดือนที่สอง เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สาม เดือนมีนาคม เดือนที่สี่ เดือนเมษายน เดือนที่ห้า พฤษภาคม เดือนที่หก มิถุนายน เดือนที่เจ็ด กรกฎาคม เดือนที่แปด สิงหาคม เดือนที่เก้า กันยายน เดือนที่สิบ ตุลาคม และเดือนที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ และสองลำดับสุดท้ายนะคะ หกสิบสี่ ก็แทนด้วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ส่วนวันหมดอายุนะคะ ก็เขียนแทนด้วยตัวเลขหกหลักเช่นเดียวกันเลยค่ะ โดยแบ่งเป็นสองหลักแรกนะคะ ก็คือวันที่นะคะ อ่า วันที่สิบแปดนะคะ นักเรียน ลำดับที่ของเดือนนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ สองลำดับที่อยู่ตรงกลาง เดือนที่สิบเอ็ด ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะ เดือนพฤศจิกายน และสุดท้ายนะคะ สองหลักสุดท้าย หกสิบสี่ ก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ขนมเค้กก้อนนี้นะคะ ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยสามารถเขียนเป็นตัวย่อนะคะคำว่าพุทธศักราชเขียนได้เป็นพอพานจุดสอสลาจุดแบบนี้ค่ะ และขนมเค้กก้อนนี้นะคะ หมดอายุนะคะ วันที่ สิบแปด เดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ อ่า เป็นป้ายโฆษณาของที่ที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ เป็นร้านข้าวของป้าแดงนะคะ ก็คือร้านข้าวแกงนั่นเองค่ะ ร้านป้าแดงนะคะ ปิดป้ายประกาศไว้ว่า เปิดให้บริการวันที่ ห้า ต่อจุดคจุดหกสิบสี่ ค่ะนักเรียน เอ๊ะว่าแต่ว่าวันที่ ห้า ต่อจุดคจุดหกสิบสี่ นี้ตรงกับวันไหนคะนักเรียน วันที่ ห้า นะคะ ห้า ตัวแรกก็คือวันที่นะคะ ต่อมานะคะ ต่อจุดคจุดก็คือเป็นตัวย่อของเดือนค่ะ เดือนอะไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เป็นเดือนตุลาคมค่ะ และ หกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ร้านป้าแดงเปิดให้บริการวันที่ ห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นนมกล่องค่ะนักเรียนที่นักเรียนได้รับประทานกันอยู่ประจำทุกวันเลยค่ะ นักเรียนเคยสังเกตกันบ้างไหมคะว่า นมกล่องที่นักเรียนรับประทานนะคะ มีวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุไหมคะ บางกล่องอาจจะเขียนคำว่าควรบริโภคก่อนวันที่ ประมาณนี้ค่ะ เคยเห็นกันบ้างไหมคะ ตัวอย่างที่คุณครูได้นำมาวันนี้นะคะ นมกล่องของคุณครูก็ไม่มีคำว่าวันผลิตหรือวันหมดอายุเลยค่ะนักเรียน แต่คุณครูสังเกตตรงนี้นะคะ ก็คือ เอ็ม เอฟ จี ค่ะ เอ็ม เอฟ จี นะคะ ย่อมาจาก
Manufacturing date.
ซึ่งหมายความว่าวันผลิตนั่นเองค่ะ วันผลิตนมกล่องนี้นะคะ ก็คือ ศูนย์หกทับสิบทับยี่สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน ศูนย์หก ก็คือวันที่หกค่ะ ส่วนตัวเลขตรงกลางนะคะ สิบ นะคะ ก็คือลำดับที่ของเดือน เดือนที่สิบค่ะนักเรียน เดือนที่สิบตรงกับเดือนอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เดือนที่สิบนะคะ ก็จะตรงกับเดือน ตุลาคมนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนเคยท่องมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆจำด้วยนะคะ จำด้วยนะคะ ต่อมานะคะ สองลำดับสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมคะ เป็นตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ปัจจุบันที่คุณครูบันทึกเทปการสอนนี้ คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ๊ะ แล้วแม่ค้าจะเอานมที่หมดอายุหลายสิบปีนะคะ มาตั้งบนชั้นขายไหมคะ ไม่ใช่แน่นอนเลยค่ะ นักเรียนเจอแบบนี้นะคะ ก็คือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ วันผลิตนะคะ อ่า ก็คือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูก็สังเกตหาวันหมดอายุนะคะ ก็ไม่เจอนะคะ มาเจอตัวอักษรภาษาอังกฤษอีกแล้วค่ะนักเรียน บี บี อี นะคะ ซึ่ง บี บี อี หรือ บี บี นะคะ ย่อมาจาก
Best before.
ในที่นี้นะคะ หมายถึงควรบริโภคก่อนนะคะ ควรบริโภคก่อนวันที่นะคะ ศูนย์หก ทับ ศูนย์แปด ทับ ยี่สิบสอง นะคะ นักเรียน ศูนย์หก ก็คือวันที่หกค่ะ ศูนย์แปด นะคะ ก็คือลำดับที่ของเดือนที่แปด เดือนที่แปด คือเดือนอะไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ เดือนที่แปด คือเดือนสิงหาคมค่ะ และสองลำดับสุดท้ายนะคะ ยี่สิบสอง ก็คือ อ่า แน่นอนนะคะว่าไม่ใช่ปีพุทธศักราชแน่นอน แต่เป็นปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะคะ เอ๊ะ ว่าแต่ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ตรงกับปีพุทธศักราชอะไรคะนักเรียน ณ วันที่คุณครูบันทึกวิดีโอนี้นะคะ คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งปีนะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งปีนะ เป็นปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ก็จะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะคุณครูสรุปได้ว่านมกล่องนี้นะคะผลิตขึ้นเมื่อวันที่หกเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และควรบริโภคก่อนวันที่หกเดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปีพุทธศักราชนะคะ อาจใช้เป็นตัวย่อพอพานจุดสอสลาจุดนะคะ ส่วนปีคริสตศักราชนะคะ อาจใช้คำย่อนะคะ เป็นคอควายจุดสอสลาจุดค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เป็นยาชนิดหนึ่งนะคะ นักเรียน ซึ่งด้านหลังของยานะคะ ก็จะเขียนวันที่ผลิต และก็ยาสิ้นอายุไว้นะคะ นักเรียน โดยจะเขียนว่า ยี่สิบห้า นะคะ ทับ ศูนย์ห้า ทับ สิบแปด นะคะ วันผลิตก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า ก็คือเดือนอะไรคะนักเรียน เดือนพฤษภาคมนะคะ สิบแปด นะคะ สิบแปด แน่นอนเลยว่าไม่ใช่ปีพุทธศักราชแน่นอนเลย เพราะปัจจุบันที่คุณครูบันทึกเทปนี้ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แทนด้วยตัวเลข หกสี่ ซึ่งถ้าเป็นปีพุทธศักราชยานี้จะหมดอายุไปนานหลายสิบปีนะคะ ซึ่งไม่ใช่ปีพุทธศักราชนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ให้นักเรียนเข้าใจเลยว่าเป็นปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด นะคะ นักเรียน และยานี้นะคะ สิ้นอายุวันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้านะคะ เดือนที่ห้าก็คือเดือนพฤษภาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นสรุปได้แบบนี้ค่ะนักเรียน ยานี้ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด นะคะ และยานี้นะคะ สิ้นอายุเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนักเรียน สังเกตนะคะว่าปีคริสตศักราชคุณครูจะใช้เป็นตัวย่อนะคะ คอควายจุดสอสลาจุดนะคะ ซึ่งให้นักเรียนเข้าใจตรงกันว่าคือปีคริสตศักราชนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นขนมนะคะ ขนมเวเฟอร์นะคะ ที่นักเรียนชอบทานนั่นเองนะคะ บนซองขนมนะคะ ก็นักเรียนสังเกตนะคะว่าไม่มีอ่ะวันที่ผลิตนะคะ หรือวันหมดอายุนะคะ จะคล้ายๆกับ อ่ะข้อที่ก่อนหน้าเลยนะคะ จะเป็นตัวภาษาอังกฤษก็คือ เอ็ม เอฟ จี นะคะ เอ็ม เอฟ จี ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่คุณครูได้บอกไปก็คือหมายความว่าเป็นวันผลิตนั่นเองค่ะ และก็ บี บี นะคะ เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ก็คือควรบริโภคก่อนค่ะ ดังนั้นสรุปนะคะว่าขนมเวเฟอร์ห่อนี้นะคะ ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนที่เจ็ดนะคะ เดือนที่เจ็ดก็คือเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ และก็ควรบริโภคก่อนวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนที่เจ็ดก็คือเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ค่ะ โดยคุณครูบันทึกเทปนี้นะคะ ก็คือปีคริสตศักราช อ่า สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นขนมห่อนี้นะคะ หมดอายุปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง หรือเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ อ่า ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่หมดอายุนะคะ ขนมนี้ยังรับประทานได้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายที่คุณครูได้นำมาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นซองยาสีแดงนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่า เอ็ม เอฟ ดี ซึ่งนะคะมีความหมายเหมือนกันกับ เอ็ม เอฟ จี ในตัวอย่างก่อนหน้านะคะ ซึ่งหมายถึงนะคะ วันที่ผลิตนั่นเองค่ะ ยานี้นะคะผลิตขึ้นอ่ะวันที่ สิบสอง นะคะ เดือนที่ หก ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะคะนักเรียน และยานี้นะคะเขียนด้านหลังอีกว่า อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี หรือ อี เอ็กซ์ ดี นะคะ ย่อมาจาก
Expiry date.
ซึ่งหมายถึงวันหมดอายุนั่นเองค่ะ ยานี้นะคะหมดอายุวันที่ สิบสอง เดือนที่ หก ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นคุณครูสรุปให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ยาซองนี้นะคะ ผลิตขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนที่ หก ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ ปีคริสตศักราช สองพั พันยี่สิบ นะคะ และยานี้นะคะสิ้นอายุเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนที่ หก ก็คือเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ค่ะนักเรียน โดยนะคะปัจจุบันนะคะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยานี้นะคะอีก สี่ ปีถึงจะหมดอายุนะคะ คุณครูก็นับจากปีปัจจุบันนะคะ ก็คือปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับไปอีก สี่ ปีนะคะ ก็จะเป็น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยานี้ถึงจะหมดอายุค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนอยากทราบว่าปีคริสตศักราชตรงกับพุทธศักราชอะไรนะคะ นักเรียนจะต้องเทียบเคียงจากปีปัจจุบันนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเขียนแสดงวันเดือนปีนะคะ ที่หลากหลายรูปแบบนะคะ อาจจะเขียนชื่อเดือนโดยใช้คำย่อ หรือใช้ลำดับที่ของเดือนนะคะ และยังอาจเขียนแสดงวันที่นะคะ โดยใช้ปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชได้ค่ะนักเรียน ที่เป็นแบบตัวเลขสองหลักค่ะ และนะคะนักเรียนก็ยังได้ทราบอีกนะคะว่าปีพุทธศักราชสามารถเขียนตัวย่อได้ก็คือพอพานจุดสอสลาจุด ส่วนปีคริสตศักราชนะคะ ตัวย่อก็คือคอควายจุดสอสลาจุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน จากที่คุณครูได้ยกตัวอย่างมานะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ คุณครูนะคะหวังว่าที่คุณครูได้สอนไปวันนี้นะคะ นักเรียนจะเข้าใจและก็นำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และหลังจากจบบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวนและก็ฝึกทำนักเรียนก็อย่าลืมทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาลีก็ต้องจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ